โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์ ขอนำเสนอการดำเนินงานของโรงเรียนเพื่อรับการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต สอง กลุ่มโรงเรียนบางพลีหนึ่ง บริหารงานโดย นายธีรพัฒน์ ศรีนาเครือธนัทผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิชุตาสนอุทารอง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาจำนวน ห้าสิบ คน โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนโดยแบ่งเป็น สอง ระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นประถมวัย สองร้อยสี่สิบหก คน ระดับชั้นประถมศึกษา แปดร้อยสิบแปด คน รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบสี่ คน
คติพจน์โรงเรียน สุวิชาโน ภวังโห ติ ผู้รู้คือผู้เจริญ
ปรัชญาของโรงเรียน ศึกษาดีกีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง รักและภูมิใจในความเป็นไทย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจเทคโนโลยีและภาษาอังกฤษเพื่อความเป็นสากลก้าวไกลสู่อาเซียน สีประจำโรงเรียนคือ ชมพูเขียว โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีอาคารเรียนประกอบด้วย อาคารมูลนิธิ ร่วมกตัญญู หก อาคารมูลนิธิร่วมกตัญญู สิบเอ็ด อาคารมูลนิธิร่วมกตัญญู ยี่สิบแปด อาคารเตรียมปริญญานุสรณ์ อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ และอาคารประกอบอื่นๆชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นหมู่บ้านเกษตรผสมผสาน และมีที่อยู่อาศัยเช่นบ้านห้องเช่า และนอกจากนี้มีร้านค้าโรงงานและเชียงกง โดยผู้คนส่วนใหญ่ย้ายเข้ามาทำงานรับจ้างและทำงานตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆและค้าขาย อาชีพหลักของชุมชนคือรับจ้าง มีประชากรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนบริเวณใกล้เคียง โดยรอบโรงเรียนได้แก่มูลนิธิร่วมกตัญญูเมืองเชียงกง ห้างสรรพสินค้าและโรงงานต่างๆ ด้านสภาพแวดล้อมของโรงเรียน อาคารเรียนอาคารประกอบมีสภาพมั่นคงปลอดภัย สนามกีฬาสนามเด็กเล่นพร้อมใช้และมีความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนเพียงพอพร้อมใช้งาน ร่มรื่น สวยงาม มีระบบดูแลรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนเช่นกล้องวงจรปิด มีการดูแลระบบน้ำระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้องสุขา ห้าสอ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม มีความปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียน มีห้องปฏิบัติการเช่นห้องสมุดห้องคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งาน มีโต๊ะเก้าอี้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีการจัดบรรยากาศห้องเรียนอากาศถ่ายเทได้สะดวกสะอาดและน่าเรียน และในห้องเรียนมีการจัดมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการปรับปรุงหลักสูตรสาระการเรียนรู้ให้ทันสมัยสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษาตามบริบทของสถานศึกษา มีการนำผล โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการใช้กระบวนการนิเทศภายในของสถานศึกษา และเทคนิคการนิเทศที่หลากหลายเช่นการนิเทศด้วยกระบวนการโค้ดและการนิเทศในรูปแบบออนไลน์เช่น Zoom Google Meet และใช้สื่อออนไลน์ มีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมคัดกรองและส่งเสริมเด็กพิการและมีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมอย่างมีคุณภาพ และกิจกรรมคัดกรองและส่งเสริมเด็กที่มีความสามารถพิเศษ พหุปัญญา มีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหรือแก้ปัญหา การอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คิดเลขไม่เป็น มีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่หลากหลายครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ การบริหารงานงบประมาณ มีการตรวจสอบวางแผนติดตามการใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผน มีการจ่ายเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินถูกต้องครบถ้วนเป็นไปตามระเบียบที่กำหนด มีการจัดเก็บเอกสารประกอบการจ่ายเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานถูกต้องครบถ้วน ได้รับเงินโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทันเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเขตพื้นที่การศึกษาเมื่อสิ้นปีงบประมาณ มีการวางแผนบริหารจัดการเกี่ยวกับอาหารเสริม นม การบริหารงานบุคคล มีการจัดทำคำสั่งบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดอัตรากำลังและคำสั่งมอบหมายงานต่างๆ มีการวางแผนและรายงานผลการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร ตามแนวทางข้อตกลงการพัฒนางาน ว พี เอ มีการรักษาวินัยราชการและการส่งเสริมครูให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการส่งเสริมบุคลากรครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้และสมรรถนะทางด้านวิชาชีพ มีผลงานรางวัลเป็นที่น่ายกย่องเชิดชูเกียรติของบุคลากร การบริหารงานทั่วไป งานอาคารสถานที่สำรวจความพร้อมอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคงปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีการจัดประชุมบุคลากรครูผู้ปกครองและนักเรียน เตรียมพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและหน่วยงานต้นสังกัด มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดการศึกษาปฐมวัยโดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning และใช้การพัฒนาศักยภาพสมอง มีแผนโครงการกิจกรรมเพื่อแก้ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน มีแผนโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมและจริยธรรม นักเรียนมีการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาจากแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแนวทางการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารีผู้บำเพ็ญประโยชน์และชมรม มีแนวทางการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน มีการสร้างความเข้มแข็งงานแนะแนวการเรียนตลอดจนการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน มีแผนโครงการกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยในทุกมิติและการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีแผนโครงการกิจกรรมเพื่อดำเนินการส่งเสริมการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านผู้บริหารสถานศึกษา มีการดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการบริหารการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโดยยึดหลักธรรมาภิบาลบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการเสริมแรงสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีการกำกับติดตามการดำเนินงานทุกฝ่ายอย่างสม่ำเสมอ มีการระดมทรัพยากรและแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนจัดเตรียมเอกสาร ธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามกระบวนการ Active Learning คุณครูระดับประถมวัยมีจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตามที่กคศกำหนด คุณครูระดับประถมศึกษามีจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตามที่กคศกำหนด ครูผู้สอนมีสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน เช่นแอปพลิเคชัน บทเรียนออนไลน์ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีเครื่องแบบนักเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณค่าเครื่องแบบนักเรียนครบถ้วน ผู้เรียนมีอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดหนังสือเรียนครบถ้วนทุกวิชา ผู้เรียนมีการแต่งกายสะอาดถูกต้องเหมาะสม เป็นไปตามระเบียบของโรงเรียน ผู้เรียนได้รับประทานอาหารกลางวันดื่มนมที่โรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครบถ้วนทุกคน